สวัสดีครับ คืนนี้เรามาดูมวยนะครับ มวยคู่เอกนะครับ ไฟแดงกับไฟน้ำเงินนะครับ ตอนนี้ไฟน้ำเงินกำลังจะเล่นลูกบอลนะครับ แต่ไฟแดงกำลังคิดอะไรอยู่ กำลังคิดกระโดดเข้าไปที่คอนะครับ แล้วก็จับก้นกัดหาง อันนี้ก็หันกลับมากัดพุง ยอมแพ้นะครับ แต่ไฟแดงพุ่งชนกัดตอนนี้ อือหือ กำลัง กัดกันอยู่ อ่าไฟแดงกับไฟน้ำเงินนะครับ ไฟแดงชื่อลูกชิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว ข้างหน้านะครับ อ่าตัวข้างหลังนั้นชื่ออะไรเด็กน้องปะชายเย็นอ่าตัวนั้นชื่อชายแต่ตัวนี้ชื่อชายเย็นนะครับ ตัวนี้ชื่อลูกชิ้นนะครับ นี่ก็กำลังจะกระโดดขึ้นกัดคอแล้วก็ปล่อยกันนะครับ เออชายเย็นกัดลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นก็หันกลับมากำลังเผชิญหน้ากันนะครับนี่เผชิญหน้ากัน อ่าไอ้ชายเย็นก็กำลังจะหนีนะครับ ลูกชิ้นก็กำลังกระโดดกัดขาดึงลงมาครับจากนี่เลย กัดกันกำลังมันนะครับ นี่ ก่อนหน้านั้นก็ล้อเล่นนะครับ นี้ก็เอาจริงแล้วนะครับชายเย็นลูกชิ้นไม่ยอมนะครับเออชายเย็นก็ไม่ยอม อืมนี่เลย